พี่จุ๊บแจง
ว่าไงคะ
พอดีลูกค้าเอจะจองรถอะแต่ว่ายังเลือกสีไม่ได้ พี่จุ๊บแจงช่วยแนะนำหน่อยสิลูกค้าอยากได้สีมงคลอะ
ได้เลยค่ะน้องเอเดี๋ยวพี่จะดูให้นะคะ
ขอบคุณ
สำหรับลูกค้าที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สีที่ถูกโฉลกที่เป็นมงคลคือ สีขาว สีดำแล้วก็สีแดงค่ะ สำหรับลูกค้าที่เกิดวันจันทร์ สีที่ถูกมงคลและถูกโฉลกคือ เหลืองดำแล้วก็น้ำเงินค่ะ สำหรับลูกค้าที่เกิดวันอังคาร สีที่ถูกมงคลและถูกโฉลกคือดำเทาและแดงค่ะ สำหรับลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางวัน สีที่ถูกมงคลและถูกโฉลกคือ สีดำสีขาวแล้วก็สีเทา ส่วนวันพุธกลางคืน สีที่ถูกมงคลนะคะ จะเป็นสีดำสีแดง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ สำหรับวันพฤหัสนะคะ สีที่ถูกมงคลคือ สีขาว สีเทา และสีแดงค่ะ และสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สีที่ถูกมงคลและถูกโฉลกคือสีแดง สีดำแล้วก็สีน้ำเงินค่ะและวันสุดท้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สีที่ถูกมงคลและถูกโฉลกคือสีเทา สีดำและสีแดงค่ะ เช็คสีรถที่ถูกโฉลกง่ายๆสำหรับตัวคุณสำหรับโปรโมชั่น MG กระบะ 4 ประตูของเราตอนนี้ ฟรีดาวน์อยู่ที่ 20%หรือเลือกรับชุดแต่งออฟโรดรอบคันได้เลยค่ะ
Sugar Sugar ลุน Sugar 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 ลุนหัวใจเธอฉันขอได้ไหม Sugar Sugar ลุน Sugar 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 ลุนราคา